สูง เตาขา อ้าวเป็นขางี้เหรอ
อ้าว
ไม่ไม่ขาเหลี่ยมเหรอ
อะไรแล้วจะโวยวายทำไม เอาออกมาดิ แล้วมันเป็นอะไร
ก็บอกว่าเอาขาเหลี่ยมมา
ขาเรียกว่าขากลมเราไม่เข้าใจหรอกกิ๊ฟเราก็เข้าใจ
มาเอาออก
เปิดแก๊สค่ะ
เปิดนั่น
เนี่ยเปิดแก๊สนะคะ อันนี้ยังไม่เปิดปิดวาล์วเลยค่ะ
เนี่ย เนี่ย อันนี้เปิด นี่เปิด นี่เห็นไหม
นี่เปิดนะคะ นี่เปิดแก๊สค่ะ
อืม ปิดวัน
อันนี้ปิดนะคะ
นี่ปิดแล้วนะ
ปิดแล้วก็ยังออกเหมือนเดิมค่ะ
นี่ เนี่ย เสียงมันดังนี่เห็นไหม
สภาพดีค่ะขาตรง อันนี้สภาพขาเป็นวงรีค่ะ เนี่ยค่ะ ขางอ
ลาก ตั้งเอาพัดลมมาขายทั้งตัว
ตัวเนี้ยมันจะโดนขโมยนะ